น้องบ่แม่นของตายให้ไผ ถ้าอ้ายเบิดใจ นานวันไปหัวใจเป็นแผล
เรียกว่าเป็นการหวนจับไมค์อีกครั้งในรอบ 2 ปีนะคะของลูกทุ่งสาวแคท อาทิติยาค่ะกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเธอในสไตล์อีสานโมเดิร์นบ่แม่นของตายค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ผันตัวไปเดินสายประกวดนางงามตามความฝันนะคะคว้ารางวัลมาหลายเวทีจนได้ฉายานักร้องนางงามกลับมาคราวนี้ยังคงคอนเซปต์ร้องดีเต้นแซ่บแต่ปรับลุคสวยสดใสขึ้นนะคะออกแบบเองทั้งเสื้อผ้าหน้าผมเพราะว่าได้เทคนิคความงามจากเวทีประกวดมาเพียบเลยค่ะแถมยังประยุกต์เรื่องความมีวินัยมาใช้ควบคู่กันกับการเป็นศิลปินค่ะ
อย่างการเป็นนางงามอะค่ะเราได้รู้จักเรียนรู้การใช้ชีวิตด้วยตัวเอง การแต่งหน้าทำผมรวมถึงบุคลิกภาพต่างๆ แล้วก็ได้รู้ความเป็นตัวเองว่าตัวเองใส่แต่งตัวแบบไหนจะสวย ตัวเองทำตัวแบบไหนจะสวย แล้วก็ที่สำคัญการร้องเพลงเนี่ยมันคือความสามารถพิเศษที่เรามี ก็คือเราสามารถที่จะร้องเพลงได้ ดังนั้นเนี่ยการที่จะเอามา adapt คู่กันเนี่ยมันเป็นที่เรื่องง่ายมากๆ เพราะว่านางงามสวยอย่างเดียวไม่ได้ ได้มงอย่างเดียวไม่ได้แต่คุณต้องมีความสามารถพิเศษ ดังนั้นความสามารถพิเศษของแคทคือการร้องเพลงแคทก็จะเอามาปรับประยุกต์ใช้
แม้จะยุ่งกับการทำเพลงใหม่และทำงานประจำไปด้วยนะคะแต่ว่าสาวแคทเนี่ยยังใส่ใจการเรียนเป็นหลักค่ะเพราะว่าตอนนี้ได้ทุนศึกษาในหลักสูตรนิเทศศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชานิเทศศาสตร์การตลาดมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยโดยตั้งใจนำความรู้ที่ได้มาต่อยอดการทำงานเพลงนะคะตั้งแต่กระบวนการผลิตไปจนถึงการโปรโมทอย่างซิงเกิลล่าสุดก็มีโอกาสทำเองทุกขั้นตอนงานนี้เจ้าตัวบอกภูมิใจสุดๆเลยค่ะ
บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้ผู้ใหญ่จะสามารถที่จะให้คำแนะนำกับเราได้ แต่ทุกขั้นตอนทุกกระบวนการตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนี่ยจนถึงตอนจบสุดท้ายเนี่ยแคทมีส่วนช่วยในทั้งหมด ก็คือการเรียนเนี่ยก็มีส่วนสำคัญ มันถึงทำให้แคทเรียนเบื้องหลัง เพื่อที่ว่าเอามาใช้ในเบื้องหน้าค่ะ เรามีเป้าหมายชัดเจนว่าจบไปเราจะทำอะไร การ เขาเรียกว่าการประกวดนางงามมันได้แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง การร้องเพลงได้แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่สิ่งที่มันจะอยู่กับเราคือการเรียน แล้วก็การทำงานประจำ ดังนั้นเนี่ยแคทถึงให้ความสำคัญควบคู่กันไป ก็คือไม่ทิ้งอนาคต เราอาจจะไม่ได้ร้องเพลง เราอาจจะไม่ได้เป็นนางงามแล้ว แต่เรายังมีงานตรงนี้รองรับอยู่
ช่วงนี้แม้จะโดนผลกระทบจากโควิด -19 ทำให้ต้องชะลอการเดินสายโปรโมทเพลง ส่วนงานคอนเสิร์ตก็โดนยกเลิกไปหลายงานค่ะ แต่ว่าแคท อาทิติยานั้นก็มองแง่ดีนะคะ หันมาใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ ทำกิจกรรมกับแฟนคลับให้ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น พร้อมฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพค่ะ และเป็นกำลังใจให้เพื่อนศิลปินในวงการให้ผ่านเวลาวิกฤตช่วงนี้ไปด้วยกันค่ะ